พี่น้องเอ๋ย พี่น้อง พี่น้อง มาส่องเบิ่งเห็ด มาส่องเบิ่งเห็ดเผิ้ง หม่องที่มันเคยออก มาเบิ่งดูบัดนี้ อุ้ย ดอกงามๆ เลย ขึ้นอีกแล้ว มันขึ้นอีกแล้ว เบิ่ง อุ้ย พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ กำลังขึ้น โอ้ หมานอีกแล้ว หมานอีกแล้ว เบิ่ง อุ้ย งามคัก พุ้นน่ะ หมู่ใหญ่เลย หมู่ใหญ่เลยพุ้น ข้างในพุ้น อุ้ย ข้างในมีอีกบ่นี่ โอ้ เดี๋ยวต้องไปหาเบิ่งข้างในอีกเด้อ โอ้ย เบิ่ง สะออนนำข่อยบ่ โอ้ สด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 เลย บ่ทันเฒ่าอยู่ เก็บ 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 เก็บตั๊วเนาะ แนวนี้เนาะ สิถ่าเฮ็ดหยัง โอ้ โอ้ย โอ้ย หัก นี่แหละหม่องไอ้ที่งวดก่อนนู้นที่มันเฒ่าไหม ที่เฒ่าดอกใหญ่หมู่ใหญ่ไหม หม่องนี้แหละ ขึ้นอีกตั๊ว งามงามงาม โอ้ โอ้ นี่ขาใหญ่ ขาคู่เลย สวยงาม สวยงาม อันนี้ว่าแม่นเฒ่าแล้วบ่นี่ โอ้ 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 โอ้ย ตกน้ำ โอ้ งามงาม แกงได้อยู่ โอ้ย เสียดายขาเด้ เออ ออกหลุมเก่าเลยครับนี่ ออกหลุมเก่างวดก่อนนู้นที่มันเฒ่า โอ้ย ขา ขา เดี๋ยว เอานี่ก่อน พุ้นอีก ข้างในพุ้นอีก ดอกบักใหญ่เลย นี่ หมู่เดียวครับ หมู่เดียว จุ่มเดียว เฒ่าไปวะนี่ ดอกบักใหญ่เลย โอ้ สวยงาม สวยงาม ใช้ได้ โอ้ หมาน หมาน ได้แกงใหญ่แล้วพี่น้อง เดี๋ยวเอาอันข้างล่างที่มันตกน้ำก่อน โอ้ หมู่บักใหญ่เลยพี่น้อง บึ้ย เดี๋ยวผมเก็บก่อนเด้อ เดี๋ยวสิไปหาเบิ่งข้างในอีก เดี๋ยวไปเบิ่งมุมนี้ดูครับ เพราะว่ามันเคยออกครับผม ไปเบิ่งว่าสิมีบ่ อุ้ย เฮ้ย เหลียวเห็นแล้วพี่น้อง เหลียวเห็นแล้ว อุ้ย เจออีกแล้ว อุ้ย เต็มเลย พุ้นน่ะ อุ้ย ไป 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 เก็บ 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 เดี๋ยวคนมาพ้อ อุ้ย นี่ นี่ นี่ดอกหนึ่งแม่นบ่นี่ อุ้ย แม่น แม่นของ อุ้ย พี่ อุ้ย เห็ดเผิ้งพี่น้อง ของแท้ อุ้ย หั่น ดอกหนึ่ง อุ้ย ข้างบนมันต้องออกหลายแน่นอนเลย ไปเบิ่ง ไปเบิ่ง อุ้ย เต็มเลยดงเห็ด ปาด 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 อุ้ย ดงเห็ดพี่น้อง มีแต่ดอกงามๆ เลยงวดนี้ พุ้นน่ะ พุ้น ไป ไป เก็บ เก็บ พี่น้อง เก็บ โอ้ย บ่แม่นน้อยตัวเนี่ยพุ้นน่ะ พุ้น โอ้ย ข้างในอยู่อีก พุ้น โอ้ย เกือบบ่มาเบิ่งพี่น้องเอ้ย ฟลุกคักงวดนี่ นี่ ไปเก็บ เก็บ เก็บ โอ้ย บ่ได้เอามีดมาตัดขามัน โอ้ย หัก หักก็บ่เอาครับ มันหลาย เอาขาไว้ให้มันเป็นเชื้อ เอาดอกนี้ก่อน มาเบิ่งดอกใหญ่ๆ บัดทีนี่ โอ้ อันนี้เฒ่าแล้วบ่นี่ โอ้ อันนี้อยากเฒ่าแล้วครับ โอ้ ได้อยู่ ได้อยู่ อ๋อ นี่อยากเฒ่าแล้ว เอาไปล้างๆ น้ำเอา เก็บสิครับ แบบนี้เก็บสิ รออะไร นี่ดอกงามๆ ลี้อยู่ข้างต้นไม้ โอ้ อยากเฒ่าจักหน่อยแล้ว โอ้ย พุ้น พุ้น ข้างในพุ้นอีก พุ้น ดอกบักใหญ่เลย ป๊าด พี่น้อง จุ่มนี่ไหม จุ่มเดียว โอ้ย อยู่มุมพุ้นเฒ่าเบิดเลยแหม อู้น เฒ่าถิ่มเบิด โอ้ย เสียดาย ป๊าด เดี๋ยวเอาไปใส่กับไอ้หมู่เมื่อกี้เนาะ ไป เดี๋ยวสรุปไปเบิ่งหลายปานใด มาสรุปผลงานครับผม ผลงานครับผม ป่าเดียวครับ บุ้ย เกือบบ่ไปส่องครับผม อุ้ย อันที่มันเฒ่ากันหลายแหม โอ้ย ได้แกงบักใหญ่เลยครับนี่ สิกินเหลือบ่ล่ะนี่ พู้นน่ะ งามงามงาม โอ้ สุดยอดเลยครับผม เห็ดเผิ้งงามๆ เลยครับผม เกือบบ่ไปเบิ่ง พอดีไปหาปลาก็เลยไปส่องเบิ่งแหม โอ้ ฟลุก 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 คนดวงดี ไปขี้ก็พ้อเห็ด เท่านี้แหละ บ๊ายบาย
คนดวงซวย ไปเก็บเห็ดก็พ้อ